โดนมา3 เดือน
3 เดือน
ใช่
สบายดี
สบายดีค่ะ
โอ้ดีใจได้เจอขอบคุณมากๆเลยน้องๆมาวันนี้
สบายดีนะคะ ก็แขนไปล้มมาเหรอพี่
ไม่ล้มไม่ล้มต่อยคนมา
ต่อยคนมา
แซวแซวเอ็มจีเอ็มจีเอ็มจี
ว้าวคริสติน่า
โอ้วันนี้สวยมาก
โอ้สวยมากอ่ะ สวัสดีค่ะคริสติน่า
โอ้ฮาน่า always so beautiful.
You too always so beautiful.
I like your makeup.
Oh really?
Yeah.
Today makeup.
อืมสวยมาก
อ้าวใช่ไหม
จริงจริงจริงสวยมาก
真的真的
Your makeup style ฮาจัง
化妆
ฮาน่า makeup style
Yes ฮาน่า makeup style ค่ะฮาน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 I want to eat อะหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าว
อ๋อ
ไม่กินเหรอ
แมลี่หิวข้าวอ่ะว้าฉีดน้ำกันหมดเลย
하나야 우리 물 담으러 가자.
โอเคว้า잠시만 아 진짜 โอ้พี่โกรัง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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโกรัง작지
아니 나는 잘 맞잖아.
실제로? 응. 아 그래?
밥도 먹고 맨 처음.
อ่าเคยเจอกันเนาะเจอกันเนาะ그렇구나
แล้วทุกคนมาแบบ colorful มาก
ใช่โอ้ไซทามะสวัสดีค่ะ
오, 하나야.
어 왜?
너무 이쁜 거 아니야?
이뻐?
와우.
진짜? Beautiful?
안녕하세요.
와.
조금.
아니 같이 쓰지 마. 같이 쓰지 마. อย่ายืนเทียบกันได้ไหม
내놔 다리.
อย่ายืนเทียบกันได้ไหมไซตามะอย่ายืนข้างๆพี่โซอาไม่ได้ดีครับสวัสดีครับ안녕하세요 우리 어디 갈까? 서원님หิวข้าวอ่ะ
กินแล้วค่ะ
กินแล้วเหรอ
กินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวยังไม่กินค่ะใช่น่ารักใช่ไหมส้มส้ม
아니 오늘 처음 뵀어요. 그쵸? 어. 어머 뭐가 그런 줄 알았어.
เออจะเป็นอย่างนี้ไปว่ากันไป안녕하세요 안녕하세요ทุกคนเรากำลังจะไปต่อโอ้ใครอะสาวสวยสองคนนี้ใครอะใครอะใครอะโอ้ชาเย็นชาเย็นอ้าจิอ้าวมา진짜อย่ายิง아 진짜 아 제발 아니야 아니야 아 진짜 오케이 오케이 아 อ้าวอ้าวชิบหาย 아 진짜 아이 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 진짜 아이 แต่ละคนน้องๆเล่นกันหมดเออเออเออ힘들어เหนื่อยเหนื่อยโอ้เหนื่อยเหนื่อย아 진짜 무서워.
나 많이 맞았어.
그래? 산꾸루와 산꾸루와. 아이고 뭐야. สวยจังจริง สวยนะที่เนี่ย ว้าวคูโบนโอ้ใครอะใครอะ Let me see ริลมี่อ๋อพี่ริลมี่พี่ริลมี่มาโอ้สวัสดีค่ะ
โอ้ฮานาจัง
ว้าริลมี่
ว้าฮานาจังก็
ว้าน่ารักมากเลยอ่ะ
ว้า จริงๆน่ารัก
จริงอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ안 녕하세 요
ค่ะ 안 녕하세 요
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาไทยกี่วันแล้วคะ
อะไรนะคะ
อยู่ไทยกี่วันแล้วคะ
คีโร่
กี่วัน
ยี่วัน
How many days in Thai?
one week ค่ะ
One week ค่ะหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ใช่
안녕하세 요
안 녕하세 요 สวัสดีค่ะ
안 녕하세요 สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
โอ้สวยมากๆจริง
ไอ้ no
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> thank you ค่ะ
ยินดีค่ะ
Hey, you go there? เล่นน้ำไหม
เล่นนะใช่
เล่นน้ำเหรอโอเค
ค่ะ ฮานาจันทู
ไม่ค่ะ
ไม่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 
<laughs> ไม่ค่ะ ไม่เล่นน้ำค่ะ
ไม่ไม่
เล่น
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เป็นไรสวย
아니 괜찮아
괜찮 아 딩 딩딩
เด้ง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 
สวัสดีค่ะคริสติน่า
ตรงนี้คือใครตรงนู้นคือใคร
น่ารักไหม
หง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 อ่า가자 가자 저쪽 가자นี่พี่ชาลีพี่ชาลีอยู่ตรงนี้เข้าใจไหมดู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 ชาลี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 เอ๊ะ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 อ่ะ아니야 아니야 진짜 아 차에 아 차 진짜 아 엄마 아우 씨 아이 진짜 어?
야, 미안, 하나야. 잠깐만.
뭘 미안해? 뭘 미안해? 아 진짜 짜증나. 아 왜ยิ่งเลยหนูหมดทุกคนเลยอ่ะแม่พี่ไม่หยุดเลยบอกไม่เล่นไม่เล่นเลยพี่ว้ายเอาว่ามาอีกแล้วโอ้ยจินใช่พี่จินมาโอ้จิจ้าหันหลังกลับอย่างเดียวเลย นี่ ว้าว โอ้
อุบิเหตุโจเกิม
อ่า
ยินดีที่รู้จักครับผม สวยสวยสวย
สวยสวย
สวยอะไรนะภาษาเกาหลีลืม
อีปออีปอ
อีโปอีโป
เอออีปออีปอ้
อีโปอีโปโอ ย thank you thank you สวยทุกคนใช่ใช่
สวย ทุกคนแหละพี่แน็กสาว 100 คนแล้วอ่ะวันเนี้ย
จริง
สาว100 คนแล้วจำหน้าได้หรือเปล่า
จำไม่ได้เลยสบายดีนะ
จำชื่อได้ไหม
ฝาก take care น้องๆด้วย
เออได้เลยครับ
แล้วก็บ้านไม่ยอมมาสร้างให้สักที
เอายังไม่ได้คุยกันเลยอะไรของพี่เนี่ย พี่แน็ก ประเด็คุณ
เฮ้ยดีใจ
เอ้หนุ่มพี่เบสดิสใจตมะ
ไอออฟชอบสุด
ชาเย็นมาแล้วชาเย็นโดน ชาเย็นหัวเปียกอะ เอาโดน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 อ้ายจะขอร้องพ่อ อาพาเจอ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  อาฮะอาฮะ อาพาเจออาพาเจออาพาเจออ้าย จินจ้า ไม่เล่นแล้ว โมโหแล้ว นั่งนี่แหละไม่ไปแล้วอยู่นี่แหละ สวยมากหนูไม่ได้อยากสวยหนูอยากแห้ง <laughs> หนูอยากแห้งทุกคนหนูไม่ได้อยากสวย อาปะจือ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  อาปะจือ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 หิวอ่ะ 먹을 수 있는 거 없을까?
배고파.
예 예
피자 이 런 거. 예,
예
예.
예 예 예 예.
예, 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 예.
อ๋อเขาไปร้องเพลงกัน เราไปดูเขาร้องเพลงแล้ว ว้าวเดี๋ยวก่อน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  ตีสนุกตีสนุก ว้ายอ้าจิจ้า 하지 마 진짜. 죄송합니다 죄송합니다. Sorry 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 죄송합니다. 아 진짜 제발พี่ขอร้องเถอะ เอาทุกอย่างเลยไม่เอา อาจิจ้า พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม พี่ช่วยหนูหน่อยขอร้องอ่ะ ขอยืมผ้าได้ไหม โอ้ย โอ้ย จะบ้า หนูอ๋อโอ้ซอนฮอนซอนบุยอ่ะอ่ะ อ่ะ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 จิจ้าอาเดียอาเดียอาเดีย บักจินถือขัน บักจินถือขันถือขัน โอ้ทุกใช่ไหม บักจินถือขัน ซาร่าคุ้มครองฮาน่าด้วยซาร่าคนไหน
왜?
아 진짜
왜 없어?
아니야 없어.
괜찮아,
그래서 무서 워.
내가 지켜 줄게.
그래? พี่จอปกป้องฮาน่านะ Save me.
ทุกคนน้องฮาน่าสวยมาก
엄마 아! 아! 진짜! 싫어! 너 이리 와! 야! 야! 아! 아이, 진짜! ทุกคน โอ้ยนี่ชื่ออะไร ไอ้จมน้ำไปเลยอ้า อ้า อ้า ส้มโดนจินแกล้ง ไอ้ อบโซดาโด อยากได้แก้วอ่ะ อยากได้แก้วอ่ะ พี่ส้มโดนแกล้ง อยากได้น้ำไปอยากได้แก้วอ่ะ ไปหาอุปกรณ์ดีกว่า หนูไปหาอุปกรณ์ก่อน